สวัสดีครับ เจอกับผมเลยนะครับกับ Eddie พงษ์ทวีชนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะนะครับมาคุยเรื่องการทำงานให้กับบริษัท Insurance broker ในอเมริกานะครับ ซึ่งนะครับเราก็เหมือนตัวแทนประกันชีวิต แต่ว่าเราสามารถที่จะ set up กับหลากหลายบริษัท และสามารถที่จะนะครับเปรียบเทียบราคาประกันให้กับลูกค้าได้ ซึ่งอาชีพนี้นะครับจะได้เปรียบอย่างผมนะครับ ตอนนี้เข้ามาก็นะครับครบ 2 ปีแล้วก็นะครับมีทีมงานนะครับ และ agent ที่มี license ตอนนี้ก็ทั่วอเมริกานะครับ 50 รัฐ ฉะนั้นเนี่ยนะครับอาชีพนี้มันเป็นอาชีพที่อิสระและนะครับเรามีเวลาให้กับครอบครัว และสร้างรายได้ไม่มีขีดจำกัดนะครับอย่างตัวอย่างอย่างผมตอนนี้ก็ทำมานะครับ2ปี ซึ่งรายได้ก็มากกว่านะครับ200,000 เหรียญซึ่งเป็นรายได้ที่นะครับจากการนะครับขายแล้วก็สร้างทีม และผมยังช่วยน้องๆนะครับที่อยู่ข้างล่างผมนะครับซึ่งเป็นทีมงานสามารถที่จะสร้างรายได้ แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่เพิ่งเข้ามาได้ 4 เดือน ก็สามารถสร้างรายได้นะครับ ตอนนี้ก็เดือนนี้ก็ประมาณ 45,000 เพราะว่าพวกเราทำประกันนะครับในลักษณะของการทำออนไลน์นะครับให้ความรู้หรือวิธีการผ่านออนไลน์ให้กับลูกค้านะครับ ฉะนั้นนะครับอาชีพที่นะครับมันสามารถสร้างรายได้และไม่ต้องออกจากงานประจำเราสามารถทำคู่กับงานประจำได้และลงทุนน้อยมากนะครับ ซึ่งเริ่มต้นแค่ 100 เหรียญนะเพื่อเอานะครับ Pre license และ State license ฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจ ถ้าเกิดว่าคนไหนสนใจอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่ม หรืออยากจะเป็นตัวแทนประกันชีวิตอเมริกาก็สามารถติดต่อ Eddie พงษ์ทวีจะชนะได้นะครับ ผมอยู่ที่แอตแลนตาจอร์เจีย สวัสดีครับ